สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของกีฬานะคะ sport นะคะ ซึ่งจะอยู่ใน unit ที่ 2 นะคะเด็กๆ play safe แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์จากคลิปที่แล้วกันค่ะ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามในคลิปที่ครูจะเปิดดังต่อไปนี้นะคะ
Students' Book, Unit 2, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point and repeat.
Sailing, skiing, climbing, surfing, cycling, frightening, dangerous, exciting.
หลังจากที่เราทบทวนคำศัพท์จากคลิปที่แล้วกันไปค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูมีตัวอย่างประโยคคำถามแล้วก็คำตอบนะคะ ว่าความคิดของเราว่ากีฬาชนิดต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มีตัวอย่างประโยคคำถามนะคะ เช่นข้อที่ 1 ค่ะนักเรียน What sport is the most exciting? กีฬาชนิดไหนที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดนะคะ กีฬาอะไรนะคะ ใช้คำว่า what ในประโยคคำถามนี้นะคะ กีฬาอะไรที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดนะคะ the most exciting นะ ในความคิดของเราในความคิดของครูในตัวอย่างนี้นะคะ นี่คือเรือใบใช่ไหมคะ sailing นะคะ นี่คือเรือใบ sailing คำตอบก็คือครูคิดว่านะคะ I think ฉันคิดว่า sailing is the most exciting ครูทบทวนประโยคคำตอบอีกครั้งนึงค่ะ I think sailing is the most exciting ฉันคิดว่ากีฬาเรือใบนะคะ น่าตื่นเต้นมากที่สุดค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างประโยคคำถามแล้วก็คำตอบในข้อที่ 2 กันค่ะ นี่คือ กีฬาสกีใช่ไหมคะ skiing นะคะ skiing มาดูตัวอย่างประโยคคำถามค่ะ What sport is the most frightening?
กีฬาอะไรที่น่าหวาดกลัว น่าหวาดเสียวมากที่สุดนะคะ ในความคิดของครู ครูคิดว่าสกีค่ะ ดังนั้นครูจะตอบว่า I think skiing is the most frightening. ฉันคิดว่าการเล่นสกีน่าหวาดกลัว น่ากลัวมากที่สุดนะคะ ต่อไปประโยคตัวอย่างข้อที่ 3 กันค่ะ นี่คือวิ่งแข่งใช่ไหมคะ การวิ่งนะคะ ข้อที่ 3 เราถามว่า What sport is the most boring? What sport is the most boring? กีฬาอะไรที่น่าเบื่อมากที่สุดนะคะ The most ก็คือขั้นสูงสุดนะคะ Boring ก็คือน่าเบื่อค่ะ น่าเบื่อมากที่สุดเลย ครูคิดว่าการวิ่งแข่งนี่คือน่าเบื่อมากที่สุดนะคะ ครูก็จะตอบว่า I think running is the most boring. ต่อไปดูภาพที่ 4 ค่ะ อันนี้ climbing ใช่ไหมคะ ปีนเขานะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคคำถามกันในข้อที่ 4 กันค่ะ What sport is the most dangerous? What sport is the most dangerous? กีฬาอะไรที่อันตรายมากที่สุดนะคะ ในความคิดของครูก็คือปีนเขานะคะ ดังนั้นครูจะตอบประโยคคำถามนี้ว่า I think climbing is the most dangerous. ฉันคิดว่าการปีนเขาเนี่ยอันตรายมากที่สุดเลยค่ะ และตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะว่ายน้ำนะคะ swimming มาดูตัวอย่างประโยคคำถามคำนี้กันค่ะ ประโยคนี้จะไม่เหมือนประโยคที่1ถึง4ใช่ไหมคะ เพราะว่าประโยคนี้ถามว่า What sport do you like best? What sport do you like best? กีฬาอะไรที่คุณชอบมากที่สุดนะคะ Best ก็คือดีที่สุดชอบมากที่สุดนะคะ ความคิดของครูก็คือ ครูคิดว่าครูชอบว่ายน้ำมากที่สุด ครูก็จะตอบว่า I like swimming the best. I like swimming the best. ฉันชอบการว่ายน้ำมากที่สุดนะคะ เป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือ the best ชอบมากที่สุดเลยนะคะ นี่คือตัวอย่างประโยคคำถามแล้วก็วิธีการตอบอย่างง่าย ๆนะคะ ถามความคิดของเราค่ะ ว่าเราคิดว่ากีฬาชนิดต่างๆเนี่ยเป็นไงนะคะ และครูมีการบ้านให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 16 ข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 ค่ะ ย้ำการบ้านอีกครั้งค่ะในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 16 ข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 3 ให้นักเรียนเติมคำศัพท์ที่เราทบทวนไปเมื่อตะกี้นะคะ ในตารางให้ครบถ้วนนะคะ ทั้ง 5 ข้อค่ะ และการบ้านในข้อที่ 4 นะคะ exercise ที่ 4 ให้นักเรียน แต่งประโยคนะคะ คล้ายๆกับประโยคที่ครูแต่งเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้เรียนรู้กันไปเมื่อตะกี้ค่ะ ถามความคิดเห็นของนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนคิดว่ากีฬาชนิดไหน มีลักษณะยังไงนะคะ น่าตื่นเต้นมากที่สุด น่าหวาดกลัวหรือว่าน่าเบื่อนะคะ ซึ่งในแบบฝึกหัดนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่ครูได้ยกให้นักเรียนได้เรียนรู้กันไปเมื่อตะกี้ค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งถ่ายรูปมาเลยค่ะ ให้เห็นเลขหน้าเลขข้อชัดเจนนะคะ แล้วก็ส่งการบ้านมาในไลน์กลุ่มภาษาอังกฤษของเรานะคะ หรือว่าไลน์ส่วนตัวของครูนะ และเช่นเดียวกันค่ะ หากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป.6 เนี่ย นักเรียนสอบถามมาในไลน์กลุ่มของเราได้เลยค่ะ หรือว่าไลน์ส่วนตัวของครูนะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย